เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดแล้วค่อยกลับมาที่แต่ละท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเชิญทางพี่วิโชคศักดิ์ค่ะ ยืนกันเนอะ เมื่อยเมื่อย
ไม่ใช่ผมตัวเล็กต้องยืนครับ สวัสดีครับ
ยืนแล้วมองเห็นแกไหมอ่ะ
ต้องขย่งนิดนึงนะครับสวัสดีครับ กำลังจะถามอยู่พอดีเมื่อกี้ อย่างนี้ครับ ช่วงแรกเนี่ยผมอยากจะพูด เรื่องนี้ก่อนก็คือว่า เวลาเราเกริ่นนำเรื่องแลนบริดจ์ เอาละ วิทยากรเนี่ยอาจจะเล่าว่า อย่างอาจารย์ประสาทหรือหลายท่านเนี่ยบอกความคิดนี้มีมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ แล้วก็ต่อเนื่องกันมาเนาะ เลือกที่หลายที่เลือกจุดหลายจุด แต่ผมอยากจะชวนอย่างนี้ครับเพื่อให้มันเคลียร์เพื่อให้ชัดเจนนะครับผมชื่อเทปนะ เทปมาวันนี้ไม่ได้มาเพื่อเชียร์แลนบริดจ์ แล้วกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ครับว่า ถ้าแปลความจากวิทยากรในช่วงต้นผมแปลเองก็ได้ ความหมายของมันก็คือว่าไอ้นิทานภาพฝันเรื่องแลนบริดจ์นั้น มันถูกพิสูจน์มาแล้วว่าไม่สามารถเป็นจริงได้ในแผ่นดินนี้ มีเหตุผลหลายประการซึ่งคงจะได้ไล่เรียงกันไปนะครับ ก่อนจะถึงแลนบริดจ์ผมอยากจะพูดย้อนกลับไปนิดนึงครับ คำว่าแลนบริดจ์เนี่ยมันก็เหมือนกับโครงการพัฒนาอื่นๆ มันมีวัตถุประสงค์ที่มันลึกกว่านั้น และอาจจะทำให้เราเข้าใจได้ชัดเจนกว่านั้น ในหมู่บ้านหนึ่งๆในแผ่นดินหนึ่งๆนะครับ สิ่งที่ก่อนจะมาเป็นแลนบริดจ์ก่อนจะเป็นนิคมก่อนจะเป็นท่องเที่ยว โจทย์ของมันก็คือว่า ทำอย่างไร ให้คนภาคใต้แผ่นดินนี้นะ คนในประเทศนี้ มีชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้นถูกไหมครับ มีตังเอาไปใช้จ่ายเอาไปจ่ายค่าแชร์ถูกไหมครับ แต่ทางเลือกที่จะหาตังมีหลายวิธีใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องแลนบริดจ์อย่างเดียวใช่ไหม ทุเรียนอย่างนี้เอามาจ่ายหนี้ได้ไหม ขับรถพานักท่องเที่ยวไปชมสวนหาตังค์ได้ไหม ไปท่องเที่ยวที่ระนองที่อ่าว อ่าว บ้านมะชื่ออะไร บ้านมะน่ะชื่ออะไร ราชกูฏ ราชกูฏตอนนี้หาตังค์ด้วยวิธีไหนครับ ตกปลาทรายหาตังค์ไปใช้หนี้ค่าแชร์ได้ไหม ได้ ซื้อข้าวสารก็ได้ส่งลูกไปเรียนก็ได้ ความหมายของผม สรุปนะครับ การที่จะเลือกว่าประชาชนในแผ่นดินไทยเนี่ยรวมถึงพวกผมที่อยู่ภาคใต้เนี่ยผมอาจจะพูดกลางเพี้ยนๆหน่อยเนี่ยนะเพราะผมเป็นคนทางใต้ เรามีวิธีการหาตังค์ได้หลายวิธีเอาละ ติ้งต่างสมมุติว่า แลนบิดเป็นวิธีการหาตังค์ชนิดหนึ่งสมมุติ อาจารย์ประสาทบอกมันคิดมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มันยังทำไม่ได้เลย กะว่าจะเอาเรือจากสองฝั่งทะเลมาข้ามกันเล่นกัน เดี๋ยวจะมีคำตอบ ว่าเรือหมาไหนมันจะมา ผมอาจจะสรุปไม่พูดแทนเพราะมีวิทยากรที่กำลังอยากจะพูดมากเลยเรื่องนี้เรื่องเรือที่จะมาว่าไม่มีหมาไหนที่จะมา ผมจะไม่พูดผมสรุปว่า ในสมมติฐานว่าไม่มีเรือมา ไม่มีสินค้าที่รถโชว์กันบอกว่าจะข้ามกันไปมาไปมาไม่มีเหมือนที่บ้านผมเคยไม่มีมาแล้วเมื่อ4 ปีที่แล้ว สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือความชิบหายที่บ้านมะ ความชิบหายที่อ่าวอ่างความชิบหายในแผ่นดินบ้านเราเนี่ยหมาตัวไหนจะรับผิดชอบถูกไหมครับ มันต้องพูดอย่างนี้ ผมถามพี่น้องครับ วันนี้พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ครับ พี่น้องผมคนใต้บ้านผมอาจจะคนที่อื่นมาอยู่ที่นี่ก็แล้วแต่ครับเราคือคนแผ่นดินเดียวกันคือแผ่นดินไทย ผมถามว่า ท่านทั้งหลายครับ วันนี้ในใจของท่านยังมีคำถามมีข้อกังขากับโครงการแลนบิด ถ้าใครมีคำถามมีข้อกังขาช่วยยกมือให้ผมเห็นหน่อยครับ มีข้อกังขามีคำถาม ไม่มีเลยอยากให้เขามีอยากให้เขามาเลยชัดเจนแล้ว มีข้อคำถามรู้สึกว่าคัดค้านไม่เห็นด้วยยกมือขึ้นหน่อยครับ ไม่เห็นด้วย มีคำถามมากมายเลยอยากให้ยกเลิกออกไปจากแผ่นดินนี้ยกมือให้ผมเห็นหน่อย คุณเศรษฐาทวีสินเคยมาถามเปล่า เคยไม่เคย คุณเศรษฐามาถามไหม แล้ววันนี้มันไปขายทำไม วันนี้วันเดียวกันที่เรากำลังพูดกันอยู่นี่ อัปรีไม่ใช่ผมพูดนะไม่รู้ใครพูด นี่เป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งครับ ในขณะที่พี่น้องประชาชนที่ชัดเจนอย่างน้อยหลายร้อยคนที่อยู่ที่นี่ บอกกูยังไม่รู้เลยว่าจะขายให้มึงหรือเปล่ามึงจะมาบังคับซื้อเอาอย่างนี้ได้ยังไงถูกไหมครับมะ มันเหมือนกับว่าโครงการนี้อาจารย์ประสาทพูดแบบ นักวิชาการนะ ผมพูดแบบเถื่อนๆแบบภาษาผมเนี่ย ไม่เถื่อนสู้ไม่ได้ครับมะ ไปทำผู้ดีกับพวกนี้ไม่มีทางสู้ได้ มันต้องพูดตรงไปตรงมา สำหรับประเด็นนี้ครับที่อยากจะพูดในเบื้องต้นนะยังไม่ถึงที่เตรียมนะ <laughs> ยังไม่ถึงที่เตรียมนะ <laughs> ยังไม่ถึงที่เตรียม สรุปความได้ว่า ในเมื่อโครงการแลนบิดมีมนุษย์ที่เป็นคนไทยเนี่ยมากมายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย และยังไม่ชัดเจน EIA ยังไม่ผ่านเนี่ยนะฮะ หลายโครงการ EIA ยังไม่ผ่านเนี่ย ยังไม่อนุมัติด้วยซ้ำ เอ็งเอาไปขายได้ยังไงวะ ถูกไหมมะ ถูกไหมครับพี่น้อง ถูกก็ยกมือขึ้นมาหน่อยโบกหน่อย โบกให้พี่น้องที่ไลฟ์สดเขาได้เห็น ไม่ใช่ ยังรู้สึก เดี๋ยวเขาจะสรุปว่าวันนี้มาฟังวิทยากรพี่น้องยังมีความรู้ไม่จริงเรื่องแลนบริดจ์นี่ถ้ารู้จริงต้องสนับสนุนแล้วจริงไม่จริง ถ้า รู้จริงเราจะสนับสนุนใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม ใช่ไหม ถ้ารู้จริงเราจะสนับสนุนโครงการแลนบริดจ์ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้ารู้จริงเราจะค้านมันไหม วันนี้เรารู้ไหม ค้านไหม โอ้นี่มะนี่ แม่นี่สุดตีน นี่เรื่องแรกช่วงแรกที่ผมอยากจะพูดกับพวกเราครับผมพูดด้วยอกของคนสตูลที่มาวันนี้ ตั้งใจมาครับมะตั้งใจมาครับแม่ และในอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดช่วงท้ายเนาะแต่ว่าเปรยไว้หน่อย ที่สตูลบ้านผมต่อจากพี่แกนนิดหนึ่งประสบการณ์เรื่องเลนบิดนะครับตั้งแต่สมัยพระละนาย และมาจบที่สตูลเนี่ยนะแล้วก็กำลังจะมาเริ่มบทใหม่ที่ระนองชุมพรเนี่ยนะครับ ที่สตูลเนี่ยท่าเรือฝั่งบ้านผมเนี่ยกว้างประมาณ 1,000 กว่าไร่ บ้านผม 1,000 กว่าไร่ นั่นก็มีผลกระทบแบบตอนแรกเขาศึกษา EIA นะฮะ ต่อมาเราสู้บอกเฮ้ยเอ็งศึกษา EIA ได้ไงตามกฎหมายต้องศึกษา EHIA ปรากฏว่าต้องเลิกฉบับนั้นไปต้องมาตั้งงบประมาณใหม่ศึกษา EHIA เพราะมันเป็นโครงการที่มีลักษณะผลกระทบรุนแรงต่อชุมชนและทรัพยากรกฎหมายเขียนไว้ชัด กติกาของประเทศเขียนไว้ชัด นั่น 1,000 ไร่ครับที่ระนอง 7,000 ไร่ถมทะเลบ้านผม 1,000 ไร่7 เท่า เอาแหละครับพี่น้องเชิญเลย เอาไม่เอา แต่ผมบ้านผม1,000 ไร่เทนี้ 7,000 เอาไหม บ้านผมนี่กว้างทะเลกว้าง ขุดลอกล่องน้ำประมาณสัก4 กิโลเมตร ขุดลงไปเพื่อเดินเรือวิ่งได้แล้วก็ต้องขุดลอกทุกปี และน้อยกว่าที่ระนอง เพราะว่าบ้านผมอาจจะลึกกว่าที่นี่ขุดลอกเยอะกว่าใครเอาก็ตามสบาย อีกอันหนึ่งที่อยากจะเล่าบทเรียนก็คือ เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะแยกเป็นกฎหมายกฎหมายสมมุติว่าผมจะทำ ไอ้ทางรถไฟ ผมก็ทำ EIA ฉบับหนึ่งเจ้าของอันหนึ่ง ใครจะทำถนนก็ทางหลวง พวกทำ ท่าเรือก็พวกเจ้าท่า คนที่จะทำนิคมอุตสาหกรรมก็เป็นพวกกนอ. แบ่งพวกกันเล่น พอมาคุยกับชาวบ้านบอกเฮ้ยชาวบ้านบอกเฮ้ยโครงการนี้เป็นชุดโครงการแลนด์บริดจ์ไอ้พวก เหล่านั้น บอกว่าเฮ้ยผมทำถนนไม่เกี่ยวกับแลนด์บริดจ์พอไปคุยกับพวกรถไฟพวกรถไฟบอกว่าผมทำรถไฟให้คนได้นั่งจากปากบาราไป หาดใหญ่ได้สะดวกผมบอกเอาขี้ยางไปขายเหรอ เอาขี้ยางจากปากบาราไปขายหาดใหญ่เหรอ มันบอกเออใช่จะได้กิโลเพิ่มละ2 บาท ขายขี้ยางผมบอกอย่าขายเลยยางพาราในโลกเนี้ย ท่านประยุทธ์บอกถ้าจะขายยางพาราให้มีราคาเพิ่มต้องไปขายที่ดาวอังคาร เวทีนั้นผลัดเลย <laughs> โทก ถ้าจะ เรื่องนี้นะฮะที่ผมพูดก็คืออย่างที่พี่โชคพูดนะครับ ว่า ก่อนหน้านี้เขาแยกเป็นโครงการโครงการโครงการและให้หน่วยงานเนี่ยถือกฎหมายของตัวเอง และก็ทำตามกฎหมายตัวเองกว่าจะผ่านเนี่ยเราชกได้หลายหมัดพูดง่ายๆเราสู้ได้หลายหมัดเพราะกฎหมายในประเทศมันมีเยอะ ปรากฏว่าครับที่ระนองชุมพรเนี่ย สุดยอด หลังจากนี้ท่านจะได้กฎหมายพิเศษที่กฎหมายที่ผมเคยสู้ เรื่องอุตสาหกรรมเรื่องท่าเรือ เรื่องแลนไอทางรถไฟเรื่องถนนเรื่องนิคมอุตสาหกรรมเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันดิบต่อไปนี้ เราจะไม่มีกฎหมายปกติอีกแล้ว มันจะมีกฎหมายที่เขาเรียกว่าอะไรพรบ SEC เอาชื่อไทยระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ที่สามารถที่จะชี้เลยว่าแผ่นดินนี้กูจะเอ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 าแล้วไปโลดโชว์ที่อเมริกา ในแผ่นดินที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ว่านี้เป็นกรรมสิทธิ์ไม่ใช่เช่า99 ปี และอยากจะเอา ที่สปก.แปลงไหนก็ได้ที่ราชพัสดุตรงไหนก็ได้ที่เอกชนตรงไหนก็ได้ฟาดหัว ไม่จ่ายไม่เอาเหรอไม่ออกเหรอเวนคืน เวนคืนนี่ไม่ต้องเข้าครม.ไม่ต้องเข้ารัฐสภาไอ้กรรมการชุดนี้อำนาจของกฎหมายใหม่เนี่ยมันฮุบอำนาจ อันนี้คือจุดต่างที่พี่น้องระนองชุมพรจะหนักที่สุด เท่าที่พวกผมเคยสู้มาไม่ว่าที่จะนะ ที่สตูล หรือที่อื่นๆระนองชุมพร หนักสุด เพราะกำลังจะมีกฎหมายเผด็จการทุนนิยมนี่แหละจะเข้ามาและจะแย่งยึดถ้าปล่อยให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านนี่คือความแตกต่างที่อยากจะเล่าบทเรียน ส่วนท้ายอยากจะพูดช่วงท้ายนะครับที่เตรียมไว้อันนี้ที่พูดนี่ไม่ได้เตรียมเลยครับขอบคุณครับเอาช่วงต้นก่อน